สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ นักเรียนอยู่บ้าน เราก็ต้องฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเอง เรา โรงเรียนเปิดเมื่อไหร่เราก็จะได้เจอกัน คุณครูก็จะมีการฝึกทบทวนให้กับนักเรียนอีกครั้งนะคะ นักเรียนต้องฝึกทำฝึกฝนตัวเองไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไม่ฝึกฝนตนเอง นักเรียนไม่ฝึกทำตนเองเนี่ย มันก็จะทำให้นักเรียนลืมนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องฝึกทำแบบฝึกวิชาภาษาไทยวิชาคณิตศาสตร์ เป็นประจำทุกวันนะคะ นักเรียนจะได้เก่งขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะให้เน้นวิชาภาษาไทยกับคณิตศาสตร์ก่อน ส่วนวิชาอื่นๆเนี่ยคุณครูก็จะเสริมให้หลังจากที่สถานการณ์มันดีขึ้นแล้วนะคะวันนี้เรามาดูกันว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไร เมื่อวานเราได้ฝึกเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และก็ตัวหนังสือ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง 4.4 การเขียนจำนวนในรูปกระจาย นักเรียนรู้จักรูปกระจายไหมคะ รูปกระจายไม่รู้จักมาฟังกันวันนี้นะคะ เขียนจำนวน ในรูปกระจายนะคะ อันนี้ก็เหมือนกรอบ 10 เลยรูปภาพ ถ้ามันอยู่ในกรอบนี้ทั้งหมดแสดงว่ามันเป็นจำนวน 10 ใช่ไหมคะ แล้วเราก็นับต่อกรอบที่เหลืออีกฝั่งหนึ่งก็เป็น 10 แล้ว 11 12 13 13 ก็คือ 10 กับ 3 หรือ 1 10 กับอีก 3 หน่วย เรานำมาเขียนในรูปกระจายก็คือมันมี 10 ใช่ไหมคะ อ่านว่า 10 10 10 อะไรคะ 1 10 กับอีกกี่หน่วยคะ 3 หน่วย 13 เป็น 10 บวก 3 อันนี้เขาเรียกว่ารูปกระจายนะคะ เป็น 10 บวก 3 เมื่อนำ10 มาบวกกับ 3 ก็จะได้เท่ากับ 13 เหมือนข้อ 1.2 อีกข้อหนึ่ง มีถ้วยขนมใช่ไหมคะเนี่ยมีถ้วยขนมอยู่ 10 11 12 13 14 15 15 ก็คือ 10 กับ 5 ใช่ไหมคะ เขียนในรูปกระจาย 15 ได้อย่างไร 10 กับ 5 ก็คือ 1 10 กับอีก 5 ก็เป็น 10 บวก 5 เมื่อนำ10 มาบวกกับ 5 ก็เป็น 15 นะคะ ส่วนข้อ 1.3 ลองทำเองมาดูหน้านี้มั่งหน้านี้ไม่มีรูปภาพให้ดู มีช่องว่างให้ 2 ช่อง ให้เขียนในรูปกระจายเหมือนกัน อันนี้อ่านว่าอะไรคะ 16 ก็คือ 1 10 กับอีก 6 ก็คืออะไรคะ 10 บวกอะไรคะ 10 บวก 6 เห็นไหมคะทำให้ข้อนี้ให้ดูอีก เดี๋ยวนักเรียนจะงง 20 บางคนบอกว่า 20 เขียนในรูปกระจายเป็น 10 บวก 10 ได้ไหม เขียนในรูปกระจายใน 10 บวก 10 ไม่ใช่นะคะ มันจะต้องเป็นถ้า 20 ก็คือ 20 บวกกับ 0 ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็น 20 กับ 0 ใช่ไหมคะ เป็น 20 กับ 0 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนว่าในรูปกระจายเราจะเป็น 20 บวกกับ 0 ก็คือ 2 10 กับอีก 0 หน่วยนะคะ เวลาเราเขียนในรูปกระจาย อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามันเป็น 22 เราก็จะเขียนเป็น 20 บวก 2 อย่างเงี้ยนะคะ หลายคนงง เอ๊ะ 20 เขียนในรูปกระจาย 10 บวก 10 ได้ไหม มันบวกกันมันก็ได้เท่ากับ 20 ไม่ได้นะคะ เวลาเราเขียนรูปกระจายเราต้องอ่านตาม เขียนตามที่เราอ่าน 20 20 บวก 0 21 ก็ 20 บวก 1 อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ มาดู เดี๋ยวคุณครูลบตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนักเรียนงง อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างเผื่อนักเรียนเอาไว้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ อ่ะ มาดูข้างล่าง ข้างล่างไม่มีเครื่องหมายบวกให้เลย แต่เขียนเหมือนกันค่ะ 12 ทำยังไงคะ ก็เป็นอะไรคะ 10 กับ 2 ก็เป็น 10 บวก 2 เขียนในรูปกระจายเมื่อเอา 10 มาบวกกับ 2 ก็จะได้ 12 ใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย นักเรียนลองฝึกทำนะคะ วันนี้คุณครูมีพลังงานให้ 2 หน้า ฝึกทำ ฝึกอ่าน ฝึกคิด จะได้เก่งๆนะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ